มาเลยตันข้าวชาวใต้ข้าวแรกคำนยอมก่อนจะไปเลยข้าวเนี่ยต้องบอกได้แต่ว่านี่ที่จังหวัดพังงานะแถวแถว กระปงและก็ตะกั่วป้าเนี่ยพี่น้องเนี่ยตื่นตระหนกกันทีเดียวเลยนายซบสะตูนวัวนาสำนักปภจังหวัดพังงาเนี่ยได้ติดตามนะครับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวปรากฏประชาชนเนี่ยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่าและอำเภอกระปงก็ยังไม่มีแรงความเสียหายนะครับแล้วก็บ้านเรือนเรื่องทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนก็ไม่มีนะแต่ว่า 3.7 ริกเตอร์อยู่นะเมื่อไรแต่ว่าเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ลึก4 โลนะคะก็เกิดที่บริเวณตำบลทานาอำเภอกะปงจังหวัดพังงานะคะแต่ว่ามันก็รับรู้ไปถึงตะกัวป้ามันแขกๆกันตรงนั้นใช่ไหมเป็นบอกเกรียง
ครับนั่นเลยครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาโอประกาศเตือนมานะไม่แน่ใจว่าเราจะมีภาพวิดีโออะไรไหมนะครับคือบางบ้านเนี่ยเขากล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นถึงแรงสั่นสะเทือนเลยนะครับ
อืม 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 อ่า สั้นเลยแต่ว่าสั้นก็เป็นเนี่ย
นี่มาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราลองแลกัน
ลองเล่นะครับเนี่ยชัดเลยคือ
นะคะ
เห็นไหม
อาจจะเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้เป็นบอกเกรียงนั่นแหละ
ครับ อันนี้ไม่ได้มีใครไปแทงกล้องวงจรปิดได้นะเป็นแรงสั่นสะเทือนนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ก็โชคดีแล้วแหละที่ปลอดภัยก็เป็นรอยเลื่อนมะรุยนะครับที่จังหวัดพังงาครับ
ค่ะ